ผู้ชมคะและช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะกว่า 10 วันแล้วค่ะที่ชาวบ้านที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายต้องกักตัวที่บ้านของตัวเองเป็นเวลา 14 วันนะคะหลังจากที่พบว่ามีคนติดเชื้อภายในหมู่บ้าน แล้วในช่วงเวลานั้นดูแลกันเองในชุมชนอย่างไรค่ะ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
วันนี้ย่างเข้าวันที่ 8 แล้วที่พี่น้องชาวบ้านบ้านโป่งป่าตอง ตำบลแม่เจดีย์ใหม่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย 250 ครัวเรือน มากกว่า 1,000 คน ถูกกักตัวอยู่แต่ในบ้าน เนื่องจากมีผู้ติดเชื้อ 1 ราย ที่มาจากคลัสเตอร์จังหวัดเชียงใหม่ มาเยี่ยมบ้านช่วงสงกรานต์ทำให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น บางครอบครัวต้องถูกกักตัวรอบสอง ขณะนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 12 ราย แต่ในท่ามกลางความวิกฤตนี้ได้มีน้ำใจจากเพื่อนบ้าน จิตอาสา นำข้าวสารอาหารแห้งมาส่งให้โดยแต่ละบ้านจะมีตะกร้าไว้สำหรับใส่สิ่งของ ที่ได้รับการอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เจดีย์ใหม่ ที่ว่าการอำเภอเวียงป่าเป้า และสาธารณสุขอำเภอเวียงป่าเป้า เข้ามาดูแลเป็นอย่างดี และที่น่ายินดีมากกว่านั้น ยังมีน้ำใจจากพี่น้องชาวอำเภอเวียงป่าเป้า รวมถึงพระภิกษุสามเณร รวบรวมปัจจัยข้าวสารอาหารแห้ง ผักสด อาหารกล่อง มาร่วมกันไม่ขาดสาย
ในสถานการณ์ ที่มีโรคระบาดแบบนี้เนาะ ก็ในส่วนของ ภาคประชาชนศรัทธาชาวบ้าน แล้วก็พระภิกษุสามเณร ก็ต้องออกไปช่วยกันเพื่อที่จะดูแล พี่น้องชาวบ้านเขาก็หันใจ ที่เปิ้นได้รับความลำบาก ก็ตั้งคณะสงฆ์แล้วก็ทางศรัทธาชาวบ้านก็ได้ไปร่วมกัน ทุกที่หลายๆหลายๆหมู่บ้านหลายๆชุมชนหลายๆกลุ่มก็ ไปช่วยกันเพราะว่า ก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน ช่วยกันดูแล อำนวยความสะดวกให้กับ ทางพี่น้องบ้านโป่งป่าตองเป็นกำลังใจให้อย่างน้อยๆก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันในการที่จะ พัฒนา สภาพจิตใจ เป็นการบำรุงรักษาเรื่องของจิตใจให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ทางหมู่บ้านจัดสถานที่รับบริจาคไว้ที่หน้าหมู่บ้าน และจัดให้อสม.และจิตอาสา เด็กๆในหมู่บ้าน ช่วยกันนำไปแจก แต่ก็ป้องกันตัวตามคำแนะนำของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ถึงแม้ทุกคนจะกลัวการติดเชื้อบ้าง แต่น้ำใจของพี่น้องชาวเวียงป่าเป้ายังมีเสมอ เราจะผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกัน นี่คือคำกล่าวของผู้ที่มีน้ำใจ สู้ภัยโควิด ในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
อาสาทุกๆคนที่เอาของมาบริจาคเจ้าที่เอาของมาแจกให้พ่อแม่พี่น้องบ้านป่าตองนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
สามเณรชาแนล รายงาน